สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับอยู่ทางผ่าน live streaming นะครับแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ณห้องส่งโรงละครคณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น
เธอที่เฝ้ารอ จะเป็นดังผู้สมองค์ราชา สตรี งามระบือนามจะมาเปิดตัวในค่ำคืนนี้
ภารตี ภารตีคงรู้ฉันสุขใจเพียงใด อบอุ่นแค่ไหนพอได้เจอ
ภารตีคงรู้ฉันจะมีเพียงเธอหมายปองเธออยู่ทุกนาที โอ้ภารตี ภารตี
โอ้ภารตีน้ำนี้เป็นเพียงสมญา ที่ขึ้นมันตราอยู่ในหัวใจ ภารตีคอยปลอบโยนทุกคนไป เมื่อยามที่ใครหัวใจร้าวราน
โอภารตีไม่เคยทำร้ายใครไม่มีหญิงใดจะเทียมเท่าทัน ใจคนทั้งหลายแปรเปลี่ยนไปได้ทุกวัน ไม่ดีกับฉันเหมือนภารตี
โอ้ภารตี อยู่ในหัวใจ อยู่ในนภาอยู่ในสายชน
อยู่ในนภาอยู่ในสายชน
ภารตี เธอเหมือนมีมนต์ ฉันยังเฝ้าค้นหาภาร
ภารตีคงรู้ฉันสุขใจเพียงใด อบอุ่นแค่ไหนถ้าได้เจอ ภารตีคงรู้ฉันจะมีเพียงเธอหมายปองเธออยู่ทุกนาที โอ้ภารตี ภารตี ภารตี อยู่ในหัวใจ อยู่ในนภาอยู่ในสายชน ภารตี เธอเหมือนมีมนต์ฉันยังเฝ้าค้นหาภารตี หัวใจดวงนี้ยังมีแต่เธอ ฉันยังเฝ้าค้นหา
ท่านแม่ ทำใจซะเด้อ ท่านพ่อเพิ่นก็ไปดีแล้ว มื้อนี้เฮาก็ได้เฮ็ดหน้าที่สุดท้าย เอาศพเพิ่นไปลอยลงแม่น้ำคงคาแล้วเด้อ
พี่น้อง ผัวคอยไหลตาย คอยร้อยศพผัวไปกับแม่น้ำคงคาแล้ว
เอ้า ปัญจา แม่สิตางสวัสดีครับ แม่นเป็นอย่างน้อ คือว่ายืนห้องยืนไห้อยู่นี้ เกิดอิหยังขึ้นกับหมู่บ้านของเฮาครับ
พ่อผมนอนไหลตายครับอ้ายพายัพ
ฮะ
มันเป็นย้อนอีพีแม่ใหม่ ออกอาละวาดฆ่าพ่อไส้ตาย เดือนนี้ตายไปแล้วยี่สิบศพในแคว้นมันจ่าคีรีของเฮา
ป๊าด อยู่แคว้นพะยืนกับตายคือกันได้ครับ แต่ว่าอยู่แคว้นพะยืนน่ะ ตายสิบห้าศพครับ
พวกเจ้า ซุ่มผู้บ่าวผู้แพ้วระวังตัวไว้ให้ดี อีผีแม่ใหม่เวลุรี มันสิออกอาละวาดฆ่าพวกเจ้าไปเฮ็ดผัว
โอ้ย ภาษาผีแม่ไม้ข่อยบ่ย่านดอกซ้ำผีนี่ บอกกันมาโลดเด้อ ข่อยสิจับมันเฮ็ดเมียให้เบิ่ง
เอาเอาอ้ายเอา ไอ้พายับ ไอ้ ไอ้พายับ ไอ้ ไอ้พายับ
อีพีแม่ใหม่ อีพีแม่ใหม่ มึงอย่าเด้อ มึงอย่ามาเอาชีวิตลูกชายกูเด้อ
แม่ ไอ้ ไอ้ แม่มาเบิ่งแม่
มึงอย่าเด้อมึง อย่ามาเอาชีวิตลูกชายกูเด้อ
ไอ้พายับ ไอ้พายับ แม่ มันเป็นหยัง อ่ะอุ้มเพิ่นไป
ไป
โอ้ย
พาเพิ่นไป พาเพิ่นไปก่อน
ไอ้พายับ โอ้ย ไอ้พายับ
ใจมันรักเธอ เธอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้ารอยบ่งบอกความจริงที่ยิ่งใหญ่บ่งบอกว่าใจฉันยังคงมัน พันปีหมื่นวันไม่เคยห่างฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ ฟ้าดินสลายหัวใจมันรักเธอ
ภารตี ข่อยฮักเจ้าเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เจ้าเลือกข่อย หนีพ่อหนีแม่มา ตายดาบหน้ากับข่อย
ขอบคุณความฮักของคุณเด้อ คามิน
ดอกกุหลาบซอนี่ข่อยขอมอบให้เจ้าเด้อ เป็นสัญลักษณ์แห่งความรักแท้ของเฮา ภารตี แต่งงานกับผมเด้อ สิบสี่กุมภาวันวาเลนไทน์ของขวัญจากใจฉันมอบแด่เธอ จากใจดวงนี้ที่มันละเมอ คิดถึงเธอไม่มีวันลืม กุหลาบสีแดงที่มอบแด่คุณ เพื่อเป็นไออุ่นเมื่อยามคุณเหงา ฝากไปกระซิบหัวใจเบาๆ เมื่อยามคุณเศร้าฝันคงผ่อนคลาย สายวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำนองจึงใช้ผู้ถือดอกไม้มาเสยังคิดเบิ่งฟังเขานั่งคุยกันเทหัวพิงตั้งแก่ฟังพิงอิงรังน่าจำในหลวงตอนนอสาวผู้เธอมันมอวันนั้นยังไงหัวใจพี่มอบแด่นางกุหลาบสีแดงวันนั้นวาเลนไทน์ดวงจิตละของพี่สบายดวงจิตของพี่สบายจะเป็นกระต่ายไหมฉันก็ยอมสองมือใดสิลงมือใดสิลงน่ะจ้องจำเบิ่งฟ้ากระต่ายยังปรารถนา กระต่ายยังปรารถนาเมื่อไหร่จันทราจะหล่นลงสู่พื้นดิน ไม่สิ้นชีวิตขอคอยต่อไป แม้มันจะไม่สิ้นความรัก กุหลาบแดงเจ้าเอ๋ยขอเจ้าจงฟัง วันใดก็ช่างเจ้าจงคืนมา คืนมาบานในสายวันเก่าเขาคงเห็นหน้าเจ้าให้คุณเจ้าอย่ารอให้ขึ้นพ่อคนทรงเธอนางให้ขึ้นพ่อคนทรงเธอนางคันเจ้าบางคนใต้ส่งเธอแต่นอ ให้ส่งเธอเธอนางนอเออ กุหลาบซอนี่ไอ้มอบให้โตเด้อพระราตรี
คามิน ฉันคิดว่าผิดแม่นบ่ ที่หนีพ่อหนีแม่มาแต่งงานกับคุณ
แน่นอนพระราตรี เจ้าถ่าคอยอยู่นี่จะข้าวเด้อ คอยสิไปเอาหีบเงินหีบทองเพชรนินจินดา มาตกมาแต่งเจ้าให้เป็นสีภรรยาคอย
ให้ข้อยไปเป็นหมู่บ่
บ่เป็นหยัง เจ้าถ่าคอยอยู่นี่เด้อ
อย่าไปโดนเด้อคามิน ฟ้าวไปฟ้าวมาเด้อ
ครับผม
ได้ข่าวว่าช่วงนี้ผีแม่หมายอีเวลูลี่ออกมาหาอาละวาดฆ่าผู้ชายตายไปหลายศพ เป็นหยัง มันจะมามาเอาผัวกูไปน้ำเนี่ย แล้วมึงมาเฮ็ดอีหยังอยู่ในซ่องกะลี
โอ้ย ข่อยก็มาหาลงพื้นที่ซื่อๆดอก
ตัวแฟนว่าจังใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ป๊าด ตัวจกตากูให้ มาลงพื้นที่มาตี ใส่พื้นที่ใดที่มึงสิลง ใดว่ากูสิเอาปีใดอีมามาสั่ง
นี่ค่ะพระแม่ สาวพระมาจันทร์ซื้อพระละตี
อืม โอมนมัสเต เออช่วงนี้มหาเทพมาเข้าฝันข่อยบอกว่า ตุ๊กตาลาบูบูปลุกเสกกับตุ๊กตาลาบูบีของข่อย พลังมันอ่อนลง มันสิปราบผีเอาบ่อยู่ คันสิเพิ่มพลังของมันได้ต้องมีสาวพรหมจรรย์สาวบริสุทธิ์เข้ามาอยู่ในทีม
เอา กะซื้อติลา ซื้อสาวพรหมจันทร์ไปปลุกเสกของขลัง ว่าสั้น ถือปลุกเสกของแข็งแท้มื้อนี้
นี่ละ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 เออผู้จบผู้งามอืมผู้จบผู้งามเออนี่ละใครสนใจผู้นี้เจ้าสิขายจักรูปเอ
พระแม่ พระแม่ซอยซื้อหนูแน่เด้อพระแม่ หนูบ่อยากถูกบังคับขายตัวอยู่ในซ่องนี้
นี่เลยค่ะพร้อมเพย์เงินสดกับมีเอาไป ลูกหลาลาบูบูลาบุรีเพื่อนไม่เด้อลูก
ตีเขา
สิซื้อสาวพรหมจรรย์ไปไว้เฮียนเฮาติเฒ่า จังสั่นนี่ข่อยสิซอยอาบน้ำเช็ดถูดูแลแลแลให้เป็นพิเศษเลยเด้อกัน
หนีหนีเลยหนีเลย มึงอย่ามาหายุ่งกับเครื่องรางของขลังของกู กูจะซื้อไปเฮ็ดเครื่องรางของขลัง
ว่าแต่ซื้อของเขาก็บ่ใส่ถุงให้ จังสั่นข่อยสิขอใส่ถุงใส่ถุงให้เด้อเฒ่า
เดี๋ยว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 มึงอย่ามาหาล่ามกโซกเปรตกับเครื่องรางของขลังของกูนะเฮ้ย
แรกๆก็ของขลัง หลังๆของเริ่มแข็ง จังไดข่อยสิอดใจได้เท่า
ไปกลับบ้านเมื่อบ้านปาจิโท
โอ้โอ้
กูสิเอาสาวผมมาจันไปเฮ็ดพิธีปลุกเสก
เออ
ต่อเฮา
เออ
โอมนมัสเต
ไปก็ไปวะ
มันว่า ยายยายคอยขอลูกชายเจ้าซะเด้อแม่ย่านปัญจา แม่ย่าน
โอ้ย ท่านแม่บ่ต้องไปหาย้านดอก ข้อยนี่นะ ยังหนุ่มยังแน่น ยังแข็งแรงดีบ่ตายง่ายๆดอก
ปัญจา ปัญจาลูก ปัญจา ปัญจาลูก ซอยเน่ค่ะ ซอยเน่ปัญจาลูก
เออเออขอทรายขอทราย
มึงมาคุ้มกินหยังแต่บักกะดอลูกไส้กู คือมากินของผู้อื่น
ยาย ขอกินบักกะดอลูกไส้เจ้าแน่เป็นตาแซ่บเป็นตาหวาน
ซอยเลยค่ะ อีผีแม่ใหม่ไว้ดูดีมันออกอาละวาดสีคากินบักกะรอลูกคอย
ห้องเลยยาย ห้องดัง ๆ เลยบ่มีไผซอยเจ้าใดดอก
ซอยเนี่ย อีผีบ่ดี อีผีนิสัยบ่ดี อีผีบ่มีพยาอีผีแม่ใหม่เวลูรีอีผีบักอือบวชมึงหูบ่กูคือไผ
บ่
กูตุ๊กตาลาบูบู วันนี้พวกเราทั้งสองคนจะมาทำการลงทันแกเอง
มึงสิลองดีกับกูติอีตุ๊กตาขยะ
แม่มันนี่ อีผี มึงเห็นอีตุ๊กตากูมุนเอเลแท้
กูบ่ย่านดอก ภาษาตุ๊กตาปลุกเสกหมดอายุ
ตอนนี้กูลงโปรแกรมใหม่แล้ว มาพลตีพลังหญิงสาวพรหมจรรย์
กูบ่อยาก
โอมนามัสเต ตัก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 
แม่
โอมนามัสเต ตัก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 
ปัญจา ปัญจาลูกเป็นจังไดน้อ
บักปัญจาลูกเจ้า หายแล้วเด้อ ข่อยไล่ผีแม่ใหม่ ไปให้เร็ว
ขอบพระคุณเจ้าค่ะพระแม่กาลกินี
โอมนามัสเต เจ้าดูแลโตเจ้ากับลูกเจ้าดีๆเด้อ ข่อยไปก่อนเด้อ โอมนามัสเต
โอ้ยเป็นจังไดเนาะปัญจาลูก เจ็บหลายบ่